เพื่อที่จะทำกันต่อเนื่อง ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราได้เห็นผลแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราก็เลยคิดว่าจะทำมากขึ้นตอนนี้ก็คือเอาพื้นที่เป้าหมาย นะครับคุยกันก็คือกรุงเทพมหานครปริมณฑล นะครับ ซึ่งคำนวณแล้วก็ประมาณสัก1 ใน 3ของปัญหาทั้งหมดพูดง่ายๆคือ1 ใน 3ของตลาดของยาเสพติดทั้งประเทศนะครับก็มีกรุงเทพกับปริมณฑล5จังหวัดนะครับก็เลยเกิดแนวคิดที่เราจะใช้คำว่ายุทธการ
30%
315ครับ
315รหัสใหม่นะฮะ315ท่านรัฐมนตรีช่วยอธิบายครับ315นี่มันคืออะไร
315
3ก็เป็นการปฏิบัติการร่วมกันครับของฝ่ายพลเรือนตำรวจทหาร
3ฝ่าย
ครับ
นะฮะพลเรือนตำรวจทหาร
1ก็พื้นที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
แล้วก็5คือปริมณฑลจังหวัดปริมณฑลรอบพื้นที่5จังหวัดครับ
5 จังหวัด ครับ315แล้วทำยังไงครับใน315นี่
คือเราจะมี โครงสร้างใหม่เลยนะครับจะเป็นปฏิบัติการเฉพาะกิจคราวนี้เลย แล้วก็จะเป็นการสนธิกำลังกันของ3หน่วยงานหลักที่ผมกราบเรียนเมื่อสักครู่นะครับ เราจะแบ่ง การปฏิบัติงานอย่างเข้มข้นเอาในกรุงเทพมหานครก่อนเนี่ยนะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีทั้งหมด88สถานีตำรวจสน.นะครับในแต่ละสน.เนี่ยเราจะมีชุด เคลื่อนที่ปฏิบัติการลงตรวจ สอบเอ็กซเรย์พื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ชุมชนแหล่งบันเทิงอะไรนะครับ ทุกวัน นะครับ88ชุดแล้วก็เสริม
สน. ละ1ชุด
สน.ละ1ชุดครับแล้วก็เสริมด้วย ชุดเพิ่มเข้าไปในบางพื้นที่ของบางสถานีตำรวจนะครับที่มีชุมชนมีแหล่งบันเทิงมากเนี่ยชุดเดียวไม่พอแล้ว
คือสน.เนี่ยบางสน.ก็ชุมชนเยอะแหล่งบันเทิงเยอะ
ครับ ครับ
บางสน.อาจจะน้อยหน่อยเพราะฉะนั้นนอกจากสน.ละชุดแล้วก็จะ
ครับ มีเสริมอีก 28 ชุดครับสำหรับสน.ที่
มีเสริมสำหรับชุด
มีความหนาแน่นทางชุมชนกับแหล่งบันเทิงอีก28ชุด นะครับแล้วเราก็จะมี <coughs> ในชุดของ ชุดใหญ่เรียกว่าชุดใหญ่นะครับแบ่งตามกองกำกับการของนครบาล9กองกำกับการเนี่ยก็จะอีก18ชุด
น.1 ถึงน .9 ก็จะมีอีกน
น .1 ถึงน .9
18
ละ2ชุดใช่ไหมเป็นอีก18ชุด
ครับผม ครับแล้วก็ยังมีชุดกลางครับ
ครับ
มีชุดกลางอีก2ชุดชุดหนึ่งจะเป็นชุดหาข่าวเช็คข้อมูลและอีกชุดก็เป็นชุดเคลื่อนที่เร็วปฏิบัติการพิเศษจะเป็นการทำงาน3ระดับครับในปริมณฑลก็ทำลักษณะคล้ายคลึงกันแต่ว่าเรามุ่งเน้นในอำเภอที่เป็น
พื้นที่ ที่ต่อเนื่องจากกทมนะครับส่วนใหญ่ซึ่งก็เป็นชุมชนแออัดหนาแน่น
สีแดงต่อเนื่องครับผมครับ ครับ ทั้งหมดก็ จะใช้กำลังเจ้าหน้าที่ประมาณ 2,114 นาย
ครับ
ครับ
2,114 คนที่ว่าเป็นเหมือนกับเป็นกองกำลังชุดพิเศษที่จะเข้าไป
พิเศษครับครับ
นะคำว่า3ฝ่ายนี่ก็อย่างชุดเล็กนี่ก็จะมีทั้งตำรวจ
ค่ะทหาร
ทหาร
ครับ
นะครับแล้วก็ทางปปส.
ครับ
นะทหารนี่เขาก็มาในกรอบของกรมน.
กอรมนครับครับเป็นเพราะว่าวันนี้ในส่วนของกอรมนครับท่านนายกครับเรามีจัดชั้นว่าเรื่องยาเสพติดเป็นภัย
นะซึ่งเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว ครับ
อันหนึ่งแล้วก็มีการจัดตั้งหน่วยงานเฉพาะในกอรมนอยู่แล้วคือสปป.1 ครับเพราะนั้นก็เป็นการสนที่กำลังเข้ามาจากกอรมนในส่วนนี้ครับ
ต่อความมั่นคงครับ ครับ นะครับทีนี้พอบูรณาการกันอย่างนี้แล้วเนี่ยทางปวสก็ยังต้องเป็นเจ้าภาพหลัก
ใช่
นะครับเราจะต้องมีการประชุมใช่ไหมครับเพื่อที่จะให้บุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายใช่ไหมครับท่านเลขาอธิบายนิดนึงว่า
ค่ะ ค่ะ ในส่วนการทำงานยาเสพติดเนี่ยนะคะถ้าเพื่อเกิดให้เกิดความคล่องตัวเนี่ยก็ควรเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานน่าจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าบัตรเจ้าพนักงานปปส.ตอนนี้สำหรับทีมกำลังใหม่เนี่ยนะคะบางส่วนที่เป็นทหารหรือเป็นพลเรือนบางส่วนเนี่ย
ไม่มี
อาจจะไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นในวันที่ 26 เนี่ยค่ะเรามีการประชุมปปส.คือการที่จะได้รับอนุมัติให้เป็นเจ้าพนักงานปปส.เนี่ยต้องเสนอโดยคณะกรรมการปปส.หมายถึงคณะกรรมการปปส.เป็นผู้อนุมัติเราก็จะมีการเสนอ ทีมชุดนี้ค่ะเข้าไปเพื่อให้ได้รับการอนุมัตินะคะแต่ว่าบัตรเจ้าพนักงานปปส.เนี่ยก็จะได้เฉพาะสัญญาบัตรส่วนถ้าไม่ใช่สัญญาบัตรเนี่ยเราก็ให้เป็นผู้ช่วยพนักงาน
จะเป็น ผู้ช่วยพนักงาน
ค่ะก็คงจะมีเสนอเข้าไปคราวนี้ประมาณสักประมาณ200คนเพราะว่าถ้ากำลังตำรวจอย่างของท่านผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยท่านมีอยู่แล้วค่ะ
นะครับ ครับท่านจากการจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับในตรงนี้ว่าการทำงานเนี่ยจะทำอย่างไรความจริงการมีชุดเฉพาะกิจชุดพิเศษที่เข้าไปอย่างนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าก็เคยทำกัน
ค่ะ
ในช่วงปี 2550 นะครับในสมัยท่านนายกพลเอกสุรยุทธ์เหมือนกันนะครับท่านลองอธิบายหน่อยไหมครับว่า
ค่ะใช่ค่ะ
ระบบมันจะเชื่อมโยงเข้าไปยังไงกับตัวชุมชนนะฮะสมมุติว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยรู้เบาะแสนะฮะจะมีความมั่นใจอะไรอย่างไรในการแจ้งเบาะแสต่างๆเข้ามาแล้วก็ช่วยกันดูแล
คือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มองว่าชุมชนนี้เป็น2ปัจจัยนะครับปัจจัยที่1ก็เป็นแหล่งพักยา ปัจจัยหนึ่งคือเป็นแหล่งแพร่ระบาดซึ่งที่เคยทำผ่านมาในอดีตคือเราเคยทำเป็นต้นแบบก็คือที่ชุมชนคลองเตยตอนนั้นใช้ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยตึงกำลังอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นคนที่เสพคนที่ค้ารายย่อยหรือเก็บตรงนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่ทำได้นะครับในส่วนละอีกระดับหนึ่งที่ทางท่านรัฐมนตรีได้กำหนดไว้เป็น 2-3 ระดับนะครับแล้วไม่มีการตรวจสอบขยายผลผมคิดว่าถ้าตรงนี้ออกไปรีบทำก็ยิ่งดีครับเพราะว่ามันจะมีประโยชน์กับประชาชุมชนจริงๆนะครับ
ครับตรงนี้ก็ในส่วนของความถูกต้องเรียบร้อยทางกฎหมายมี สถานะมีบัตรอะไรต่างๆวันอังคารนี้นะครับทางคณะกรรมการก็จะได้มีการประชุม
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
นะครับงบประมาณที่ใช้ก็จะเป็นแค่เบี้ยเลี้ยงที่เพิ่มขึ้นมาเพียง
ค่ะ
เล็กน้อยนะครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรคณะรัฐมนตรีก็คงจะได้มีการอนุมัติในเรื่องนี้ต่อไปซึ่งเราก็ตั้งใจว่ากองกำลังชุดนี้แหละครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งช่วยคลายความทุกข์ของประชาชนจำนวนมากนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองโดยเฉพาะที่ลูกหลานนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
ค่ะ
ก็อยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะต้องเข้าไป ดูแลเนี่ยพี่น้องประชาชนเองก็จะมีส่วนร่วมได้นะครับเรามีสายด่วนอยู่แล้ว
ค่ะ เรามีสายด่วนของปปส.นี่ 68 ค่ะ 24 ชั่วโมง แล้วก็ในช่วงที่ของปฏิบัติการยุทธการ 315 เนี่ยนะคะทันทีที่แจ้งชุดเคลื่อนที่เร็วชุดเคลื่อนที่ของสน.ซึ่งมี 88 ชุดบวกกับ 28 เนี่ยนะคะจะเข้าไปทุกวัน จะเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ทุกวันค่ะ
ครับ ครับ อันนี้ก็จะทำให้เรามีความเข้มแข็งนะครับในมากยิ่งขึ้นแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราทิ้งงานในเรื่องของรั้วอื่นๆนะครับจริงๆเดี๋ยวพออัดรายการนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะเดินทางกันไปที่จังหวัดนครปฐม
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับไปดูชุมชนเข้มแข็งซึ่งเขามีการทำเรื่องนี้
ค่ะ
เรียกว่าต่อเนื่องกันมาแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าวิธีการก็คือไม่ใช่เพียงแค่ว่าจัดเป็นเครือข่ายประชาคมมีความเข้มแข็งขึ้นมานะฮะแล้วก็แยกผู้ค้าผู้เสพแล้วก็ได้รับอะไรนะไม่ได้รับมอบว่าเป็นชุมชนมอบปลอดยาเสพติดแต่ว่าสิ่งสำคัญก็หมายความว่าทุกเดือนใช่ไหมครับเขาจะต้องมีการมาประชุมเพื่อยืนยันว่ายังเป็นสถานะของความปลอดยาเสพติดอยู่
ค่ะ มอบ สัญลักษณ์ธง ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ปลอดยาเสพติดค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ช่วงของการเร่งรัดของนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็มีการไปประเมินกันอีกครั้ง
ใช่ค่ะ
ครับอยากให้ท่านเลขากับท่านรัฐมนตรีได้พูดตรงนี้ย้ำหน่อยครับว่าพี่น้องประชาชนเองเนี่ยที่เดือดร้อนในเรื่องนี้นะครับถ้าเรา เอากำลังเฉพาะกิจต่างๆเข้าไปแล้วแล้วก็อยากจะให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยแนะนำเขายังไงว่าเราจะได้ช่วยกันทำให้ตรงนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าผ่านไปแล้วเดี๋ยวอีก 2-3 เดือนก็ย้อนกลับมาอีก
ค่ะ ดิฉันอยากจะขออนุญาตอย่างนี้นะคะคือว่าบางทีพอพูดถึงความร่วมมือที่ประชาชนจะมีต่อภาครัฐบาลเนี่ยอาจจะคิดแค่ว่าแจ้งข่าวสารนะคะแต่ว่าความจริงกระบวนการสร้างชุมชนเข้มแข็งแค่นั้นคงไม่พอปัญหาคือทำให้ประชาชนเขารู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการของเขาเองคือเขาค้นหาผู้ค้าผู้เสพและมีการติดตามด้วยโดยที่ทางภาครัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ที่เข้าสนับสนุนนะคะซึ่ง ชุมชนที่ท่านนายกจะไปดูเนี่ยชื่อชุมชน รางอีเมยอยู่ที่กำแพงแสนนครปฐมเขามีการดำเนินการเนี่ยมาตั้งแต่ปี 51 นะคะพอ รัฐบาลประกาศนโยบาย5รั้วป้องกันแล้วก็มีรั้วชุมชนเนี่ยทางสำนักงานปปส.ก็เข้าไปแนะนำวิธีการดำเนินงานที่บอกว่าการที่ประชาชนจะเข้ามาร่วมกันในการค้นหา เนี่ยจะมีการดำเนินการไงแล้วก็หลักเนี่ยเราใช้วิธีสันติวิธีคือแทนที่จะจับปั๊บลงโทษเขาเนี่ยนะคะเราก็ให้โอกาสเขาแล้วก็ทุกเดือนเนี่ย หมู่บ้าน ชุมชนไหนครัวเรือนไหนที่ดีเราให้ธงชุมชนไหนที่ยังไม่ปลอดเนี่ยนะคะเราก็ให้โอกาสเขาในลักษณะนี้จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยดูกันและกันอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าให้ไปแล้วเอาคืนนะคะถ้าไม่ดีค่ะเรามีการเอาคืนค่ะด้วยลักษณะนี้ก็จะทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเขาจะต้องดูแลและสอดส่องกันอันนี้เป็นคร่าวๆค่ะ
ครับใน <coughs> ในโครงการยุทธการ315ครับท่านนายกครับ ชุดที่จะลงไปปฏิบัติเนี่ยจะเป็นชุดในเชิงลักษณะปฏิบัติการแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจด้วย คือลงไปเป็นมิตรนะฮะแล้วก็ไปเป็นเพื่อนแล้วก็รับเรื่องราวต่างๆขณะเดียวกันถ้าพบการกระทำความผิดก็ติดตามจับกลุ่มแล้วก็แจ้งเบาะแส
ครับ คือมีทุกมิติไม่ใช่ว่าไปปิดล้อมตรวจค้นอย่างเดียวแต่ว่ามีที่เข้าไปลักษณะ
ทุกมิติ ครับ และอย่างที่ท่าน เลขาธิการบอกไปนะครับคือว่า เราต้องสร้างความสัมพันธ์ให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าเป็นทีมงานร่วมกันกับชุมชนเพื่อจะเข้ามาดำเนินการในส่วนนี้ตอนนี้ผมก็มอบนโยบายให้ทางปปส.สร้างเครือข่ายประชาชนมากขึ้นเพื่อเป็นเครือข่ายของปปส.เองในเชิงบูรณาการที่จะให้เขามามีส่วนร่วมกับโครงการต่างๆเพื่อให้ถือว่าเป็นโครงการร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคประชาชนในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดอย่างแท้จริงครับ
ครับเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับแต่ความจริงมีอีกรั้วที่สำคัญที่ยังเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันก็คือรั้วชายแดนนะซึ่งพรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อไปติดตามเรื่องนี้ด้วยทางปส.เองได้ติดตามไหมครับเรื่องของปัญหาการลักลอบต่างๆที่แนวโน้มต่างๆเป็นอย่างไร
ที่ตอนนี้มีการประชุมร่วมกับท่านแม่ทัพภาคที่3นะครับซึ่งท่านดูแลรั้วชายแดนตั้งแต่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับมีการแลกเปลี่ยนข่าวสารกันตลอดแล้ววันศุกร์นี้ผมก็ไปประชุมร่วมอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อพูดปัญหาว่าเข้ามาทางตรงไหนและมาอย่างไรและจะทำอย่างไรครับ
ครับก็ต้องยอมรับว่าปัญหาเรื่องของชนกลุ่มน้อยก็ยังมีปัญหากันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับผม
เราก็พยายามจริงๆแล้วในด้านการต่างประเทศเนี่ยความร่วมมือกับทางรัฐบาลพม่าก็ดีจีนก็ดีเราก็เน้นย้ำเรื่องเหล่านี้มาโดยตลอดนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ซึ่งอาจจะยังไม่นิ่งในหลายพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะที่มีปัญหาชนกลุ่มน้อยนี่ก็ยังเป็นปัญหาที่สืบเนื่องมาถึงเรื่องของยาเสพติด
ปัญหาครับ
เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมสนทนากับผมตรงนี้ในเรื่องของยาเสพติดครับอยากจะขอเรียนพี่น้องประชาชนครับว่าหลังจากรายการนี้จบนะครับจะมีการถ่ายทอดสดนะครับมาจากอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเรายังเดินหน้าในการที่จะฟื้นฟูพื้นที่ที่รับผลกระทบจากอุทกภัยนะครับน้ำท่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็คือเป็นการไปถ่ายทอดพิธีลงเสาเอกโครงการที่เรียกว่าเรือนน้ำใจนะครับซึ่งก็เป็นภาษาถิ่นสำหรับคำว่าเรือนน้ำใจนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่เป็นปัญหาที่เราจะต้องเร่งทำอย่างต่อเนื่องก็คือการสร้างที่อยู่อาศัยถาวรให้แก่พี่น้องประชาชนที่สูญเสียบ้านเรือนไปกว่า 800 ครัวเรือนนะครับแล้วก็ที่ใดที่สามารถได้ข้อยุติในเรื่องของสถานที่การก่อสร้างนะครับการระดมกำลังความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆไม่ได้เป็นปัญหาครับส่วนใหญ่แล้วเงื่อนไขขณะนี้ติดอยู่ที่เรื่องของที่นะครับเนื่องจากว่า หลาย ที่อยู่อาศัยหลายหลังที่สูญเสียไปนั้นเนี่ยตั้งอยู่ในที่ซึ่งอาจจะไม่ปลอดภัยแล้วนะครับหรืออาจจะมีปัญหาในข้อกฎหมายซึ่งก็ขอยืนยันว่าคณะรัฐมนตรีก็มีการติดตาม อย่างเต็มที่และมาตรการที่สืบเนื่องมาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจนะครับซึ่งรอบนี้ได้เสียหายกันมากนะครับก็จะมีการนำเสนอมาตรการให้ครบวงจรภายใน2สัปดาห์ข้างหน้าเช่นเดียวกันครับสุดท้ายนะครับก็อยากจะขอเรียนพี่น้องประชาชนครับว่า เนื่องจากจะมีการยุบสภาในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนะครับสัปดาห์หน้าก็คงจะเป็นรายการเชื่อมั่นประเทศไทยที่จัดขึ้นครั้งสุดท้ายนะครับในรัฐบาลชุดนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาส ใช้วิธีการเชิญพิธีกรนะครับซึ่งเคยร่วมในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยมาปรากฏว่านับได้แล้วขณะนี้190 คนนะครับก็จะถือโอกาสมาขอบคุณท่านพิธีกรที่มาร่วมรายการกับผมนะครับแล้วก็จะได้มีการสนทนาสอบถามพูดคุยกันถึงการทำงานของรัฐบาลตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมาก็จะเป็นรายการเชื่อมั่นประเทศไทยตอนสุดท้ายนะครับสำหรับรัฐบาลชุดนี้ในสัปดาห์หน้าครับพบกันเวลาเดิมเวลา 9 นาฬิกาครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ